สวัสดีค่ะ ดิฉันทันตแพทย์หญิงธิติพรบุญนาคค่ะ หัวหน้ากลุ่มงานทันตสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานีค่ะ ในช่วงของสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ในเรื่องของงานทันตกรรมก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มากมายเลยค่ะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ประชาชนนะคะ ก็ถามกันมาว่า เอ๊ะ ทำไมถึงไม่สามารถที่จะไปทำฟันได้เหมือนตามปกติในช่วงก่อนนะคะ ซึ่งของจังหวัดปทุมธานีเองก็มีการปรับอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งวันนี้เราก็ทางจังหวัดปทุมธานีก็ได้รับเกียรตินะคะ จากทันตแพทย์หญิงมาลี วันทนาศิริ ทันตแพทย์เชี่ยวชาญ หัวหน้ากลุ่มงานทันตกรรมโรงพยาบาลลำลูกกานะคะ จะมาเล่าถึงภาพรวมของอ่าการจัดบริการทันตกรรมวิถีใหม่หรือ New Normal ของเราของจังหวัดปทุมธานีว่าเป็นยังไงขออนุญาตค่ะให้พี่มาลี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยเล่าให้พวกเราฟังค่ะ
ค่ะ ที่คุณหมอฝนถามนะคะ เอ่อ ระบบบริการทันตกรรมตามวิถีใหม่ ถ้าเราพูดกันง่ายๆ ก็ใช้คำว่าทำฟันแบบ New Normal นะคะ เอากันง่ายๆ ให้คิดถึงคนไข้อะค่ะ
อืม
ว่าถ้าเราไปโรงพยาบาลแล้วเราไปรักษา เราจะเจอของใหม่อะไรบ้าง
อืมอืม
ที่เราไม่เคยคุ้นเคยนะคะ อันดับแรกเนี่ย คนไข้อาจจะต้องนึกถึงว่าเราอยากจะไปทำฟันอะไร วันนี้เราปวดฟันหรือเปล่า เราอยากจะไปถอนฟัน หรือเราฟันผุแล้วอยากจะไปอุดฟันนะคะ นั้น
อืม
คุณหมอเนี่ยจะแบ่งการรักษาออกเป็นสองแบบ ก็คือแบบที่ไม่ฟุ้งกระจาย คือไม่มีน้ำลายฟุ้งกระจายออกมา อย่างเช่นไปถอนฟันนะคะ
อืม
อันนี้เนี่ยสามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลหรือรพสตที่มีคลินิกทันตกรรมได้เลยค่ะ
อืม
แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าหากว่าอยากจะอุดฟัน อยากจะขูดหินปูนนะคะ ซึ่งเป็นการ เอ่อ ทำฟันที่มีน้ำลายฟุ้งกระจาย อันนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการนัดหมายก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งคนไข้สามารถโทรศัพท์สอบถามไปได้ที่โรงพยาบาลหรือรพสตที่มีคลินิกทันตกรรมได้ก่อนนะคะ
อืม
เอ่อ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม New Normal เนี่ยต้องทำให้คนไข้ลำบากขึ้นกว่าเดิม ทำไมต้องมาสองครั้ง ทำไมต้องตรวจฟันก่อน ทำฟันอุดฟันเลยได้ไหมนะคะ ทั้งหมดที่คุณหมอปรับปรุงเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของคนไข้ค่ะ ในช่วงของโควิด
อืม
สิบเก้า นี้นะคะ
อืม
คือการที่เราต้องดูแลคนไข้เนื่องจากว่าการรักษาทันตกรรมเนี่ยทำฟันถ้าอุดฟันหรือขูดหินปูน จะมีน้ำลายที่ฟุ้งกระจาย การทำคนไข้แต่ละคนเนี่ยเราจะมีการ เอ่อ รักษาคนไข้เสร็จแล้ว จะรอให้ เอ่อ ห้องเนี่ยสะอาดก่อน ก็คือคุณหมอจะทำความสะอาดห้องเป็นพิเศษนะคะ
อืม
ด้วยการ เอ่อ มีระบบดูดอากาศนะคะ ก็คือดูดอากาศที่มีละอองฝอยของน้ำลายของคนไข้คนเดิมที่ทำไปก่อนหน้านั้นนะคะ ที่คนไข้เดินออกปั๊บ คุณหมอก็จะมีระบบดูดอากาศเพื่อดูดอากาศที่มีละอองฝอยเนี่ยออกไปก่อนจนหมดนะคะ เพื่อรอรับคนไข้คนต่อไป ในส่วนที่สองก็คือ เอ่อ คุณหมอก็จะต้องเช็ดทำความสะอาดทั้งพื้น ทั้งเก้าอี้ทำฟัน ทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ภายในห้องให้ ให้สะอาด เพื่อรอรับคนไข้นะคะ
อืม อืม
นั่นจะเห็นว่าการดูแลแต่ละขั้นตอนเนี่ย เอ่อ จะไม่เหมือนเดิมค่ะ คือเดิมเนี่ยพอทำคนไข้คนแรกเสร็จ คนต่อไปก็เข้าได้เลยนะคะแต่อันนี้อาจจะต้องใช้เวลารออยู่สัก
อืม
สิบ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อคน ก็เลยทำให้ทำฟันได้
อืม
น้อยลงนะคะ เลยต้องมีระบบการนัดหมาย เพื่อให้คนไข้สะดวกขึ้นค่ะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ เมื่อคนไข้พร้อมแล้วนะคะ ว่าเราวันนี้เราจะไปทำฟันก่อนออกจากบ้าน ก็แปรงฟันไปก่อนนะคะเพื่อลดเชื้อในช่องปากในระหว่างการทำฟัน
อืม
ในส่วนที่สองก็คือที่สำคัญที่สุดออกจากบ้านทุกครั้งใส่หน้ากากอนามัย
อืม
หรือจะเป็นผ้าปิดปากก็ได้นะคะ ให้ใส่ตลอดเวลา พอเราไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ทางโรงพยาบาลเขาก็จะมีขั้นตอนของการคัดกรองนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เราเอ่อต้องกังวลกับการติดเชื้อโควิดนะคะ
อืม
ทางโรงพยาบาลจะจัดขั้นตอนของการคัดกรองอย่างเข้ม เข้มข้นนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ เราไปทำฟันแล้วจะไปติดเชื้อจากโรงพยาบาลหรือเปล่านะคะ อันดับแรกก็คือพอไปถึงคุณหมอก็จะวัดไข้แล้วก็ซักประวัติ อาจจะซักประวัติละเอียดมากกว่าเดิมหน่อยนึงนะคะ แต่เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ให้มั่นใจว่าเอ่อคนไข้เนี่ยไม่มีอาการทางเดินหายใจสามารถทำฟันได้ในวันนั้น
อืม
เมื่อพอ คัดกรองเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งรอ พอไปนั่งรอในห้องคลินิกทันตกรรมเนี่ย คุณหมอก็จะจัดระบบเก้าอี้ นั่งรอแบบ Social Distance ก็คือเว้นระยะห่างนะคะ เพื่อความปลอดภัย เราไม่ต้องคุยกับใคร และที่สำคัญที่สุดก็คือเรายังคงใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลานะคะ พอระหว่างนั้นเนี่ย เอ่อคุณหมอก็ จะเรียกเราเข้าไปในห้อง พอเข้าไปในห้องตอนนี้ก็ถอดหน้ากากอนามัยได้แล้วค่ะนะคะ จะเริ่มทำฟัน คุณหมอจะให้เราอมน้ำยาบ้วนปากก่อนนะคะ เป็นน้ำยาบ้วนปากที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ เพื่อลดเชื้อในช่องปากในขณะทำฟันนะคะ หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราไปถอนฟันหรือรักษาโดยที่ ไม่ ไม่มีน้ำลายฟุ้งกระจายก็รักษาได้เลยทันทีค่ะ แต่ถ้าหากว่าเป็นการรักษาที่มีการฟุ้งกระจายของน้ำลาย คุณหมอก็จะมีการตรวจให้คำแนะนำแล้วก็นัดหมายในครั้งต่อไปค่ะ
อืม เรียกได้ว่าปรับระบบหลายๆอย่างเลยนะคะก่อนที่จะมาทำฟันนะคะแล้วยังมีระบบอะไรอีกที่เพิ่มเติมอีกคะพี่มาลี
ใช่ค่ะ ก็คงต้องเล่าให้คนไข้ฟังนะคะว่า New Normal ของการทำฟันเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างที่ พิเศษไปจากเดิม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยทำเพื่อคนไข้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อืม
เอ่อสิ่งแรกที่คนไข้อาจจะเจอก็คือ เอ่ออาจจะเจอบางแห่งนะคะ บางโรงพยาบาลจะมีอุปกรณ์ที่ครอบศีรษะเวลาเรานอนลงบนเก้าอี้ทำฟันแล้วเนี่ยมีอุปกรณ์ครอบศีรษะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ อันนั้นเป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ลดการฟุ้งกระจายของน้ำลาย อุปกรณ์ตัวที่สองที่อาจจะเจอได้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องดูดน้ำลายแรงสูง ซึ่งอันนี้เนี่ยเสียงอาจจะดังอาจจะรำคาญนะคะ นึกถึงประมาณเครื่องดูดฝุ่นนะคะ อาจจะรำคาญบ้างแต่แป๊บเดียวค่ะนะคะ
อืม
แล้วก็พอรักษาเสร็จก็เรียบร้อย หรืออีกอย่างหนึ่งเวลาไปอุดฟันอาจจะพบว่าคุณหมอเนี่ยเอาแผ่นยางนะคะ เป็นแผ่นยางที่ครอบฟันซี่ที่จะอุด ซึ่งแผ่นยางเนี้ยจะกว้างอาจจะคลุมที่ที่ปากของเราแล้วก็รู้รู้สึกอาจจะรำคาญบ้างนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่จะเจอก็คือจะเห็นคุณหมอใส่ชุด มากมายนะคะ อุปกรณ์ทั้งเสื้อกาว ทั้งเฟสชิลด์ทั้งแว่นตา ทั้งหน้ากากอนามัยหลายอย่างเลยนะคะทำให้เวลาพูดคุยคุณหมอพูดคุยกับคนไข้เนี่ยอาจจะได้ยินไม่ชัดเจนนะคะ
อืม
ก็ก็อย่าเพิ่งรำคาญคุณหมอนะคะ เราเราอยู่ใน ในกระบวนการของ New Normal เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ทั้งหมดนะคะ ถ้าหากว่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
อืม
เพราะว่า ทางจังหวัดปทุมธานีเนี่ยได้จัดทำสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไว้นะคะ เป็น เอ่อ คิว อาร์ code ที่สามารถสแกนเราสงสัยตอนไหนก็สแกนมามาดูมาฟังกันได้อีกรอบหนึ่งหรือว่าดูหมายเลขโทรศัพท์ของโรงพยาบาลแล้วก็รพสตที่มีคลินิกทันตกรรมนะคะ สามารถโทรไปสอบถามรายละเอียดได้ ถ้าหากคนไข้ทำได้ตามขั้นตอนทั้งหมดนี้
อืม
เอ่อเราจะมีสุขภาพฟันที่ดีโดยปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า แน่นอนค่ะ
อืมก็เรียกได้ว่าครบถ้วนเลยนะคะสำหรับคนไข้ที่เดี๋ยวเราจะไปทำฟันเนี่ยรู้สึกมั่นใจและเรารู้สึกว่าทางจังหวัดปทุมธานีและทุกๆโรงพยาบาลเนี่ยได้เตรียมการอะไรไว้สำหรับคนไข้ทุกๆคนประชาชนทุกๆคนด้วยนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอมาลี วันทนาศิริมากเลยค่ะ